วันนี้เขาก็มาการ์ชิล้ออีจ้าได้อีตัวนึงจ้าเบึ่งไอ้หนึ่งกันไหมเบึ่งตัวชิล้อใินะเออมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยแบบมือเออกัดมืออีอะเออไปซ้อนนักันเนาะวันนี้เอาที่มาพูด,ดกินล้อจ้าตูว่าทีได้ยุน อันนี้มันเป็นคูที่เลาะดูนะครูยุ่งเหรอเขากับคูนะคุดเวลากลางคืนนี้คุดง่ายก็ขุดก่อเย็น ได้ละตัวที่สองได้ได้นี่นะได้ยังได้ยังวะได้ละเบิ่งเด้อได้ละได้ตัวกิโลเลยเด้อเวลากลางคืนนี่มันอ่องไงนู่นนี่ส่อง่ไงนู่นนี่สุดได้อยู่วะได้ละได้อีตัวนึงเลยเด้อสี่สิบสี่สี่ ตัวนี้ซีแล้วเด้อคืนนี้ค่ะมางกากินล้อต่อเนาะโอ้ยได้อยู่อะเออได้ละตัวที่ตัวที่เ <5 S 2> ท่าเลยละ่ห้าแล้ว,วตัวที่ห้าแล้วเนาะอใส่ตุ้ดนี้เด้อได้อยู่อะโอ้ไอ้นี้ตัวจีร้อกเก่งเด้ <5 S 2> นี่มันคือจีร้อก นะม,ม,มันก็กเสิได้อยู่นบรรทุมันบันทุนมันก็เข้าไปไกลได้เออได้ละเห็นละอืมได้ละเออโอ้ได้ละได้อยุงได้ละเออไดินเด้อตัวที่เท่าเลยละตัวที่โคตรแล้วลเนาะ เบื้องงกันเด้อไอนี้โซกแกงก็จัดตัิลอเกงก็เตัวนี้มันเข้าไปในคูแล้วชุดเอาเอ้ยเบิ้งสิเห็นอยู่ว่มันมีคูเด้อคุดที่ลอ้อน,นง่ายๆนี่แหละได้ละตัวที่เจ็ดละ ได้ชิได้อยู่บอได้ละตัวที่แปะละเอาไหมนี่อ้อกันไหมเออได้ละตัวที่แปะละนี่ก็เม่นนี่ก็เม่นผู้จิลาะกําลังชิคุดเบินน้งเนาะว่ายัางอยู่อยู่บอเอาแต่บอกว่าจิโร่ยังอยู่อยู่บอเอวอยู่เนาะ เด็กเด็อีตัวที่ก้าละเบื่องคนนี้สิได้ไหลซันใดายละเออเบ็กมาสิได้อยู่บนาะ่ะอู้ได้ละ่ะเบื่องไปใสล่ละหน,ะนะีแล้วทนะิหนีล่ละเด้อหรอเออเด้ละ่ะตัวที่ซีบแล้วเด้อนี่นะ ตัวที่ 10s ละมบงดีดีดูเออตัวที่ 10s ละอืมได้ละเบได้ดีวะตัวที่12ละเด้อได้ละอื ừ. จัดไงขนาดเบิกเบิกตัวังเกียรตัวที่13สิมาละ อได้ี๋ยวไอตัวที่สิบสามละน่งจะใกล้ดูเออโอ้ยบเห็นเออได้ละตัวที่สิบสามเนี่ยด้อยสิบสามตัวละทักกันสุด้อยู่บ่ตัวที่สิบสี่เออได้ละง่ายบ่ ตันนี้เอาใหญ่หน่อยนึงเบิ้งขอแจ้งนี่แจ,งจ้งก่อนเบิ้งดีๆเออตัวที่สิบสี่แล้วนี่นะเอาไว้จะได้เนื้อเนื้อเนื้ได้อยู่ได้ละตัวที่สิบห้าแหละเออเอาไว้ Oi đại học Ờ hữu hôn là ừ bung ơi nha ô nha yên tony mừng tay là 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 ตัวมันก็เข้าคูไว้ที่ขุดเอาได้ละได้แล้วตัวนี้เข้าไป,ปกไก่ตัวนี้มันขุดเอาเด้อตัวนี้นะจีรอตัวนี้ขุด,เอ,อดเ,ออเอาได้ละเอาแปได้ยวะเอาได้ละเออคือว่าหาง่ายแทจีรอ,อนี่ผู้หาเกงก็หาง่ายเออได้ละตัวที่เท่เลยละใกล้จะเอซาวดิ ตัวนี้ตัวที่สิบเก้าละ่ะได้ยไยเอามาเบิ่งดูเอามาเบิ่งใกล,ใกล้ๆดูเออตัวที่สิบเก้าละหางไงขนาดเลยใกล้ช่อสาวโตละใส่กับโป้งตัวนี้นเนาะได้หลายแล้วก็ใกล้กสิเต็มแล้วลลซ่อเดี๋ยวตัวมาทางังค่ำม,มัละมีหูกับลงังชิดขุดออก ไอ้ตัวนี้น่าท้อสัสเอาแล้วก็ได้อยู่ไอ้ตัวที่เซาละเออตัวใหญ่หน่อยนึงอื้อได้ละเอา เซตตุน oh uh, si uh, uh, ั้นตัวนี้ได้ยว่ะตัวที่เสาเอ็ดละเอามาเบิ้งดูเออตัวที่เสาเอ็ดละเออได้ละได้ยว่าไอ้ยวอได้ละคุดเอาซะ Sao chỉ lo mà ui thư rồi à nhưng mà hăng thư ừ, đây là tôi thi sào xuống đi tì sào sản sào sản, hả? sản, hả? sản hả? rồi à sào sản ạ đây là ô tôi đi nhai đây sào xì ạ bưng mày bưng ngay cái ừ, đây là từ thi xì ạ ีโอยู่อ่ะกลังคุดเอาเนาะมันเข้าโคและตัวนี้เป็นตัวที่เท่าเลยละตัวที่สองห้าแล้วเนาะได้ละตัวที่สองห้าละ จะไหลเติดอ่ะเบืต oh. ัวที่เสาห้าเดิมเบิ้งไกลๆตัวที่เสาห้าเออใหญ่ขนาดเลยเอาไว้ได้ละบที่เสาหกเนาะจะเอาใส่ตัวนั้นนี่เนาะทิ่ตันดูไปนั่งกันเนาะว่าสืได้ไหลายซัมได้เขาก็มาซ่อกินล้อเดี๋ยวนี้จัเล้อแหละเขาก็มาน้ำมันเนาะเขาก็มาซ่อกินล้อจัเลาะแหละ <laughs> Phải chết Phải chết đó. Đây là. Ừ, đây là. Tôi sao chết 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 bên chết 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 tìm lấy bên cái cây chết à, chết tìm tìm cây chết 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 mình bên ตุดไปซี่แปพันเนาะเต็มเลยเยอรว่ามันชีได้ห้อลอยตัวอยู่บนเนาะคืนนี้เขามากาเท่านี้เด้อหน้าเขาซิมาใกล้เนาะเจอกันคิดหน้าเด้อติดตันไปนำกันเนาะ